เดี๋ยวได้รู้ว่าของใครของจริง ต่อให้มึงเอาตัวเคลียร์ creep มายังไงมึงก็เคลียร์ไม่ได้ถ้า creep กูเยอะอะ อยากจะรู้เหมือนกันมึงจะขนาดไหน
อยากจะรู้กันว่าจะแหลกจริงไหม
เดี๋ยวแม่งก็ต้องมีงงบ้างไอ้เหี้ย creep หายไปไหนหมด เราต้อง กดเหล็กเลยคือเราต้องกันป้อมแรกให้ได้อย่าให้มันได้ไปถึงป้อมสองไม่งั้นแม่งมันจะไปตุ๋ย creep เราเดี๋ยว creep เราจะเปิดทาง วางดูดเลือดไว้ก็ได้มั้งไอ้จุ้ยเดี๋ยวมันรู้วางไว้กับพื้นเวลาออกเสร็จแล้ววางเอาวางไว้ นับวิเอาว่ามันจะ cooldown เสร็จตอนไหนแล้วก็ค่อยใช้เอา
ผมถือได้ไหมฮะ
พวกตัว carry ถือมันไม่สงสัยหรอก พวกตัว sup ถือเนี่ยแม่งมันสงสัยแน่
จิตวิทยาเหรอพี่
ไม่ใช่จิตวิทยาหรอกไอ้เหี้ยต้นเกม ใครจะไปรู้ มันก็ต้องรู้เดี๋ยมันก็ต้องถามกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย sup มันออกดูดเลือดมาทำไมวะอะไรอย่างนี้จริงมั้ยล่ะ
ซับอาจจะเล่นโม่ก็ได้พี่ใครไม่รู้ ซับอาจจะขอ
ไม่หรอก
carry อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะพวกมันไม่โง่ขนาดนั้นหรอกไอสัตว์แคนมหาเทพเลยนะมึง เฮ้ยคลิปเรามี3อยู่เลยเหรอ มันต้องเร็วกว่านี้ดิ
มังกี้มันก็เคลียร์คลิปได้ไม่ใช่
หืม
มังกี้มันเคลียร์คลิปก็ได้นะ
มึงก็ต้องดูอ่ะ
ออก มาในไอดอลในคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งดิ skill wall skill wall ไม่สู้เรา slow ยังวะ ตันเป๊ปได้ไหม ตาย เอาดิมึงมาไหมอ่ะมึงมาไหมอ่ะฮะ เอายังไงอ่ะฮัลโหล หวานฟ้าปักตรงกลาง map ได้ไหมวะกลางน้ำเนี่ย <laughs> เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ทีมเราเริ่มมาแล้ว <laughs> ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งจะเล่นเจลาแล้วว่ะ เฮ้ยเราต้องทำเวลาให้เร็วกว่านี้มันต้องเร็วกว่านี้ดิ ไอ้เหี้ยยิงวืดได้ไงวะเนี่ย เออ กูยิงวุดได้ไงวะไอ้สัตว์
We face a dire threat, but I have faith in these warriors. Did you see that?
เอาละครึ่งทางแล้วมึง
เหล็กร้อยกว่าวิ
พี่เต๋าเก็บของผมตัวไหนพี่เต็มยังได้ยัง
เก็บดูเองเลย175 วิ ของไออาร์มมาละ
พูดแปะ
Consider this deal settled.
ต่อไปมันก็จะไม่มีคลิปละงงไอสัตว์งงเอาหวานดูข้างๆบ้านด้วยว่า มันจะมาเปิดคลิปเราไหมกลัวมันจะมาดึงคลิปไง เราต้องคอยกันมันด้วย
ทำไมจะไม่เปิดวะ
ไอ้ที่มันหวานคลิปไว้ สะกดจิตคลิปจากของไอ้นี่ก็ได้ คลิปเนี่ยคลิปที่มันกำลังเดินอยู่เนี่ย ไอสัตว์สะกดจิตแล้วฮิวคลิปกูไอสัตว์เดี๋ยวคลิปตาย เออเอาคลิปตรงนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
รถถังมันได้
ไม่ได้รถถังไม่ได้ เดี๋ยวเอาคลิปมึงก็ปล่อยให้คลิปมันเดินเข้ามาแล้วก็รีบสะกดจิตรีบฮิวช่วยคลิปอ่ะ เอาคลิปนี้ได้ครับ
ป้อมเราคิดเราเห็นป้อมมัน
กูว่ามันหวานไหมมันรู้ทันไอ้เหี้ยมันต้องเคยดูคลิปกูแน่เลยเนี่ย หรือไม่มันก็ต้องสงสัยว่า support อะไรมันถึงออกมาไอ้ที่ไม่มีหวานแล้วทำไมคลิปไม่เกิดอ่ะ เกิดแล้วเนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้ว เออมึงเดินไปชนน่ะไอ้เหี้ย ไป มันไม่รู้หรอกแสดงว่ามันยังไม่รู้เอาเร็วเร็วเร็ว อย่าลืมฆ่าลูกมันด้วยนะเอาแม่มันมาแล้วต้องฆ่าลูกมันด้วย
เดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิวครับ
<laughs> เริ่มงงแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมันยืนมองแล้วเริ่มสงสัยแล้วเริ่มสงสัยแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันยังมีรอยโหว่อยู่เลยเนี่ยอุดรอยโหว่ไว้ เออแชร์ให้เพอไปให้เพอมันคอยจัดคลิปไป แชร์ตัวไว้ให้มัน มันจะได้บังคับคลิปแล้วได้ เอาดิ
แช
เอาดิ อ๋อ เดี๋ยวมึงได้รู้เดี๋ยวมึงได้รู้ กองทัพคลิปของเรา จะสำเร็จลุล่วงก่อน20 นาทีชัวร์เฮ้ยมึงกูว่ามึง cooldown เสร็จแล้วมั้งไอ้ที่มึงวางไว้น่ะเออน่ะไปช่วยไปนู่นน่ะไปเลยไปดึง
สิบวิสิบวิสิบวิ
เดินไปรอเลยเดี๋ยวถ่วงเวลาเดี๋ยวรอไว้ให้ เดี๋ยวกูล่อไว้ให้วิธีการล่อแบบเทพๆต้องล่อแบบนี้เออ
เฮ้ยเรา
มันต้องล่อแบบนี้
ผมจะโดนเปิดไหม
ไม่โดนหรอกมั้ง เอาดิเอาดิยังไงดีพวกมึง
เพชรหายไปเลย
มันก็หายหมดนะตอนนี้อ๋อมันอยู่ข้างในหมดเลยเออมันเอากูเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิกูสู้ดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิโอ้โหเฮีย ไม่ได้เลยวะ เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
Welcome to the Monastery of the Way.
เนี่ยเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะใคร cooldown เสร็จแล้วไปเลย
I suggest you flee. We face a dire threat, but I have faith.
เฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ย เอาว่ะเริ่มมาแล้วเว้ยเริ่มมาแล้วเว้ย
โอ้ยโดนเบิร์
เอาเว้ยเอาเว้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
You do not want to meet my alter ego. He isn't nice.
มันจะเคลียร์ยังไงมันจะเคลียร์ยังไง มันจะเคลียร์ยังไง
ได้กระทาฟ้าแล้ว
ต้องปล่อยกี่นาทีอะพี่
ก็ต้องรอเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวกูไปดึงก่อนนิดนึง
พี่อัดไม่อยู่เปล่า
ไม่
Did you see that? Spare me threats. What is your business here? I place numerous traps.
เอาดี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  ไปได้อีกตัวหนึ่งละแทงจัด
Did you see that? We face a dire threat, but I have faith in these warriors.
เฮ้ย ของมึงคูลดาวกันเสร็จยังวะ
100 วิพี่100 กว่าวิ
My alter ego.
อีก45 วิพี่
มันช่างยาวนานเหลือเกิน
Enemy.
มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็เพิ่งรู้
แค่หวาดเราพี่ต้องหวาดรอดหวาดรอด
ว่าคีบกูมีมากมายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ยิงไกลยิงฟรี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  ยิงฟรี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  ยิงฟรียิงฟรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอ้อ อ้อเซิร์มจะพุ่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยเซิร์มยาวน่ะ อย่านะเซอร์อย่านะมึง
ดูเลย
Welcome to the
อ้อ โอ้ ไอ้เหี้ยรอเซอร์มันพุ่งก่อน โอ้ยเหี้ยแหลก บวกจนแหลกอะไอสัตว์
ยิบเหล็ก
เร็ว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 อีกนิดเดียวเท่านั้น
ที่บอกว่าสองตัว
ฮะ
13 วิ
เอาดีเอาดี
พี่เพิร์ลครับเอาไปจัดหน่อย
Hold fast.
กูว่าแม่งโคตรกระตุกแน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยดูทรงละ ไอ้เหี้ยคลิปมันยังออกทางนี้ได้อยู่เลยเนี่ย ยังไม่พอเลยต้องอีกประมาณ 5 ตัว
ผมคิดไว้แล้วอีกตัวนึงเอาวิ่งนี้
ตอนนี้เริ่มแหลกละมันกำลังงงอยู่ไอ้เหี้ยทำไม
frame rate เริ่มขึ้นแล้วตอนนี้
เออใช่แหลกเริ่มตกแล้วเริ่มตก
ping เริ่มมาแล้ว
<laughs>
แค่คิดภาพก็หาแล้วพี่
หวาดดิหวาดดิ ไอ้เหี้ย แหลกละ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 
เราฝันมาก่อนเลยไปขึ้นเกาะ เราฝันมันแบบไอ้เหี้ยไอ้คิดไม่ออกอะไรอย่างงี้ ฝันมาก่อน แบบ
โหวตคอนโหวตคอน
เอ้ยยังไม่ได้แผนเลยรีบคอนหน่อยนะ
เออ
ยังไม่ได้หาเลยใช่ไหม
อันนี้มันคือแผนใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแผนเตียก เฮ้ยยังไม่ขึ้น
ไอ้เหี้ย
เราสู้
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ อย่านี่บ้านกู
โอ้
นี่บ้านกูไอสัตว์นี่บ้านกู
Who's the boss around here? An ass clown. Knocking them in the sweet cutback. Totally fucking news. What an ass.
ยืนเลยอย่างนี้ยืนเลยไปไหนแล้วยืน
แย่แล้วป้อมแรกแตก
ยืนเลยยืน
พอได้อยู่พอได้อยู่ เฮ้ยพอได้อยู่ กองทัพคลิป
What is your business here?
คิดไปเองเปล่า <laughs> คิดไปเองที่ไหน ของกากเปล่า <laughs> ไอสัตว์คอมกากคอมแรงก็เป็นหมดแหละ
ได้ตั้งแต่
ไอ้แค่มันงงไอ้แค่ไม่มีคลิปออกมาเอางงงงเอางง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 
ได้จากของกา มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไม
งง
Hold fast.
อ๋อ
มันเบียดนิ้ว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 สิ
เฮ้ยเอาป้อมมันหน่อยดิเอาป้อมมันออกดิ โอ้โหไอ้เหี้ย
อู้ หนูเริ่มไม่ขึ้น
เออมันแหลกมันแหลกมันแหลกจริงอะ
There's a crowd, dude. Walking the nose.
กันไว้กันไว้กันไว้
อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้
จะรอแข่ง
Your life.
อย่าให้มันรู้อย่าให้มันรู้เด็ดขาดกันไว้ไอ้เหี้ยอย่าให้มันเข้ามา
รอไปรอไปรอ
Four wipeouts in a row.
อย่าให้มันเข้ามาเราต้องกันไว้ อย่าให้คลิปมันเห็นเด็ดขาดไอ้เหี้ยอย่าให้มันเข้ามาถึงป้อมสอง
เคลียร์ให้ไวรู้สึกร้อนตัว ร้อนตัว
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ออก ไม่ได้เอาหวานมาปัก
ไม่ค่อยแหลกไม่ค่อยแหลกแล้วตอนนั้น
เอาหวานมาเอาหวานมาเอาหวานมาแบบเรียงเลยกันมันแบบเวลามันเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ยสลิเทอร์มันจะมาปักหวาดไอ้สัตว์ มันรู้แล้วมันรู้แล้วเราต้องปกป้องคลิปเราไอ้เหี้ยอย่าให้มันได้อย่าให้มันได้เปิดทาง อย่าให้มันเปิดคลิปได้อย่าให้มันเปิดคลิปได้ อยู่ไหนวะ อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเปิด คลิปได้
Oh, that was gnarly.
เราต้องการให้สุดชีวิตไอ้เหี้ย มันรู้แล้วตอนนี้มันรู้แล้ว
อย่างฮาแล้วก็อย่างมัน
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
ซื้อว่านกันพี่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยกูเดินขึ้นไปไม่ได้ไอ้สัตว์ต้องปาดาบขึ้นไอ้เหี้ย เดินกลับบ้านไม่ได้นะเว้ย ต้องแบบว่า PK เข้าไป <laughs> กูลองแล้วไอ้สัตว์เดินไม่ได้เดินไม่ได้ตอนนี้เดินกลับบ้านไม่ได้ เฮ้ยมันจะมาเปิดคลิปมันจะมาเปิดคลิปไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ต้องออกไปบูต้องออกไปบูมันจะมาเปิดคลิปมังกี้มันจะมาฆ่าคลิป
รอเฟลแล้วก็ มันก็เข้าได้เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่าให้มันเข้ามาเอาหวานฟ้าหน้าไอ้เหี้ยมันจะเปิดคลิป
ดูดดูดดูด
สัตว์
ไปไกลๆเอ้ยจะโดนคลิปอีกนิดเดียว
ไอ้หวานหนักกว่านี้หวานต้องหนักกว่านี้
โอ้หวัดฟ้าหวัดฟ้าได้ไหม
หมดหนทางเหรอ อยากฆ่าเธอให้ตาย แต่ก็คง ไม่คุ้มค่าโย่โย่โย่
เออ
เฮ้ยเราไปบู๊เลยเราไปบู๊เลยไปไปไป
An ass clown.
เอามาปล่อย
เอาอีกเอาต้องเยอะกว่านี้เฮียมันยังไม่พอ
เอาแบบเสริมขา
เราต้องไปบู๊เราอย่าเพิ่งเอาป้อมมันก็ได้เราต้องบู๊ ไอ้เหี้ยมาดิมึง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 มาดิ
Four wipeouts in a row.
พี่มันจะคอนนะเราไม่ได้ป้อมพี่ใจเย็นๆเอามา
ไอ้เหี้ยเออมันจะคอนไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยคีปตีบ้านไอ้สัตว์
เจริญแล้วคิดดีว่า
ไอ้เหี้ยกูต้องกลับไปตายก่อน ไอ้เหี้ยกูต้องกลับบ้านแบบโดยไวโดยที่ไม่ต้องใช้วาร์ปบ้านจะแตกแล้วไอ้เหี้ยเราบุกไม่ได้เลย ถ้าเราบุกบ้านแตก มึง ตอนนี้เริ่มเยอะละ เราบุกไม่ได้เราบุกไม่ได้บุกบ้านแตก
What is your business here?
โอ้คลิปกี่ตัววะเนี่ย
กันอย่างเดียวตอนนี้กันอย่างเดียว
พี่ลองลิง ลองลิงลองลิงลอง
An ass clown.
กันเว้ย
โอ้ไป
เฮ้ยบ้านแตกบ้านแตก
เฮ้ยเฮียบ้านกูบอกให้กันบ้านมึงจะวาร์ปกันมาทำไมวะ
เอามาเล่นบ้าน
ไอ้เฮียบ้านแตก
ดอกไม่ทันช่วยมันว้าก่อน
ไอ้เฮียมันเห็นละมันรู้แล้วว่าเรากักคลิปมันรู้ละมันรู้ละ คราวนี้แหละ คราวนี้แหละมันรู้แล้วว่าเรากักคลิปเราต้องกันให้ได้
Not cool, brah.
โอ้
นี่คลิปแม่งยืนกันเป็นวงกลมเลยสัตว์
ได้คลิปมันออกดาบทองเลยพี่เต๋า
หืม
มันออกดาบทองนะมันเคลียร์คลิปหมดเลย
มันเคลียร์ไม่หมดหรอก แล้วเราอะตอนมันเคลียร์คลิปแล้วเราอะ
อยู่บอลพี่เราอยู่บอล ไอ้อย่าตามอย่าตาม
เฮ้ยเริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว
What an ass clown.
โอ้ตัวนี้ 130 แล้ว
นาทีที่ 35 นาทีที่ 35
130 แล้ว
หิวหน่อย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 
ปล่อยมันตายปล่อยมันตายสัตว์ต้องปล่อยมันตายแล้วจังหวะเนี่ย
ไม่พี่เต๋า ไม่ อย่าทำลุยกัน โอ้ โอ้สดชื่นด้วย
โอ้ยเหี้ยกระตุกเกินว่ะเริ่มรู้แล้ว
ไปตีคองกอเรื่องดีกว่า เดี๋ยวผมมา
เออไปตีเลยรีบไป กูเป็นกำลังใจให้
Monastery of the Way. My alter ego. He We face a dire threat.
เฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้นาทีเฉลิมฉลองละมาพร้อมยัง อีกไม่กี่นาทีเท่านั้นอีกแค่ไม่กี่วิอีกแค่ไม่กี่วิ หยุดทำหาอะไรล่ะ เตรียมเตรียมเตรียม อือหือ
แล้ว
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปปล่อยคลิปกดหัวกะโหลกปล่อยคลิปปล่อย ไปพร้อมคลิปไปพร้อมคลิป ไอ้สัส โอ้ยเหี้ยมันจะแหลกขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โห frame rate เหลือแค่15เฮ้ เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วว้าวว้าว Motherfucker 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 เอาดิเหี้ยเอาดิ Motherfucker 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 โอ้ยเหี้ยมองเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ frame rate เหลือแค่8 Motherfucker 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 งงไอ้สัตว์งงงงงง โคตรกระตุกเลย